สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ปอกอ้อยนะคะ นี่แหละค่ะ อ่า ให้ดูกันสดๆไปเลยนะคะ รถเยอะมากนะคะ เพราะว่าบ้านติดถนนนะทุกคน ไปเที่ยวไหนกันคะสงกรานต์ นี่จะปอกแบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลย ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก อันนี้คุณตานะคะ คุณตา ปอกอ้อย เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านติดถนนค่ะ รถเยอะนะคะ รถไปเที่ยว เอ่อ น้ำตกตาดโตนค่ะ นี่เราจะปอกแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่มันแมงนะคะ ตรงไหนที่มันแมง ก็เฉือนทิ้งตัดทิ้งค่ะ ปอกอยู่บ้านนะคะ ปอกอยู่บ้าน สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันคะ นี่นะคะ กระบอกอันนี้แหละค่ะทุกคนที่ใช้ปอกอยู่นะคะ วันหยุดนะคะ แต่เราก็ไม่หยุดทำงานค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็หัวท้ายก็ใช้มีดเก็บนะคะ ใช้มีดเก็บ อันนี้เป็นมีดสองคมขนาดใหญ่นะคะ ซื้อมาประมาณ โอ้ย ตั้งแต่ทำอ้อยมาค่ะ หลายปีแล้วนะคะ พอมันไม่คมเราก็รับนะคะ มันไม่ได้เสียหายอะไร พอไม่คมเราก็รับเหมือนมีดทั่วไปค่ะ อุปกรณ์ลับของเราก็คือตะไบนะคะ ตะไบค่ะ หรือว่าปลายมีดคัตเตอร์ก็รับได้ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ปอกอ้อยนะคะ ปอกอ้อยค่ะ สุพรรณบุรี ห้าศูนย์ ค่ะ ลำไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ที่เยอะก็คือรถเยอะมากทุกคน ในบ้านติดถนนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ บ้านติดถนนแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นเส้นทางที่จะไปน้ำตกตาดโตนนะคะ เส้นทางลัดจากขอนแก่น คอนสวรรค์ พวกนี้ค่ะ มาน้ำตกตาดโตน รถก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวช่วงสักประมาณสักเที่ยงนี่รถจะเยอะมาก เดี๋ยวก็จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกัน เส้นทางลัดไปน้ำตกตาดโตนได้ค่ะ รถก็เลยเยอะนะคะ นี่ก็เป็นอ้อยของเราที่ปอกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ โค้งๆก็ปอกได้นะคะ ทุกคนค่ะ โค้งๆก็ปอกได้ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่ส่วนที่สวยๆเท่านั้นเห็นไหมคะว่าตรงไหนที่มันแตกนะคะ เราก็จะเฉือนออกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้จะมีสีสำโรงปนไปด้วยนะคะ คั้นรวมกันได้นะคะ สุพรรณบุรีห้าศูนย์กับสีสำโรงค่ะ ตรงไหนที่แมงตรงไหนที่แตกนะคะ เราจะเฉือนออกหมด น้ำอ้อยเราบอกได้เลยค่ะว่าสีสวยและน่ารับประทานมาก หอมมากนะทุกคน ปอกกันแค่สองคนค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ สอบถามได้นะคะ แต่ว่าขนส่งจะหยุดส่ง อ่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ สำหรับกระบอกปอกอ้อยที่สั่งมาขออนุญาตจัดส่งเป็นวันที่ สิบหก นะคะ เพราะว่าขนส่งหยุดค่ะ ขนส่งหยุดรับของนะคะ แต่ว่าของวันของอันไหนที่ อ่า อันนี้ลำโค้งค่ะทุกคน ปอกให้ดูลำโค้งค่ะ เนี่ยลำโค้ง ปอกได้ทุกคนค่ะ ลำโค้งก็ปอกได้ค่ะ ให้ดูกันสดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแต่คลิปเดี๋ยว ไม่สะใจ เดี๋ยวให้ดูสดๆกันไปเลยค่ะ ขนส่งหยุดรับของ แต่ว่าส่งของที่ตกค้าง อ่า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มาอยู่นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ขนส่งหยุดรับของนะคะทุกคน จะได้สั่ง เอ่ย จะได้ส่งของให้ลูกค้าก็วันที่ วันที่ สิบหก นะคะ เนี่ย ลำโค้งค่ะทุกคน อันนี้คือทำแบบชิวๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้เร่งรีบอะไรสวัสดี สิบแปด ท่านนะคะ ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนกันล่ะคะทุกคนคะ จริงๆก็เนี่ยค่ะ ใส่ถุงมือก็ได้นะคะ แต่ขี้เกียจหาอันนี้ก็เลยเอาถุงพลาสติกที่แพ็คน้ำอ้อยมาใส่ นี่นี่คุณตานะคะ คล่องมากค่ะบอกเลย ปอกไปด้วยดูไปด้วยนะคะ เพราะว่าอ้อยเราก็คือไม่ไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าไม่ได้มีสารเคมีนะคะ ลำอ้อยก็เลยจะแมงเนี่ยเด้อ เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ลำแตกลำแมงหลายอยู่ค่ะ รถก็หลายพี่น้อง บ่ขาดเส้นขาดสาย ตรงนั้นจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ฮ้อนแฮง เดี๋ยวให้เบิ่งคักพี่น้อง นี่ เฮ็ดไปนำ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ สดๆค่ะพี่น้อง โอ้ย หลอดไฟ สวัสดี ยี่สิบหก ท่านค่ะ มาปอกอ้อยค่ะ พี่น้องค่ะ มาปอกอ้อย เข่งเขาอีกอันนึงอยู่ไสพุ่น บ่ค่อยได้ไลฟ์เด้ในในอั่น YouTube เนี่ยพี่น้อง เขาเขียนคอมเมนต์หม้องใด หาบ่พ้อ หนักมาก ลากมาเลยพ่อ ลากมาเลย อันนี้เอามาล้อล่างค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วลำอ้อยก็สะอาดแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะล้างฝุ่นออกอีกค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ผลงานของกระบอกปอกอ้อยค่ะพี่น้อง นี่เลย สุพรรณบุรีห้าศูนย์ค่ะ ลำ ลำบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ลำบ่ใหญ่เพราะว่าอ้อยใกล้เบิดแล้วค่ะ ลำบ่ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้สีสำโรงเนี่ย ลำแบบเนี่ยสีสำโรงค่ะ เนี่ยเป็นป่องๆแบบเนี่ยสีสำโรง นี่ผิวอ้อยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สะอาดเอี่ยม ฮ้อน ฝนบ่ตกเลยค่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เนี่ย เนี่ยค่ะ จะมีรถเล่นน้ำแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปก็ เดี๋ยวรอคันใหม่เด้อ เนี่ยค่ะ ท้ายกระบะแบบนี้ค่ะ ผ่านหน้าบ้านตลอด เนี่ยค่ะ บ้านอยู่ติดถนนหาบ่ยากค่ะ นี่เบิ้ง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 ค่ะ พี่น้องเบิ้ง นี่ เนี่ยค่ะ ตรงใดที่มันเป็นตาแข็งๆนะคะ พี่น้อง หรือว่าเป็นรากอากาศยาวๆนะคะ ก็เอามีดอัน เสาะออกก่อน เหลาออกก่อนค่ะ จังใส่กระบอกนะคะ เดี๋ยวใบมีดสิหัก เนี่ย นะคะ เร็วขึ้นบ่ค่ะพี่น้อง ไล่ให้เบิ่งสดๆเลยค่ะ คลิปกะลงอยู่นะคะ อยากไล่ให้พี่น้องเบิ่งสดๆว่าปอกแบบนี้นะคะ นะคะ จะใส่มีดสองคมเก็บหัวเก็บท้าย มาอะไรฮะ หาของกินเหรอฮะ อะไรฮะ
อะไรฮะอะไรฮะเองครับ
เธอลงมาทำไมฮะ โอ้โห มาหาแต่ของกินอยู่นี่ละ เนี่ยค่ะปอกอยู่สองคนค่ะพี่น้องปอกอยู่สองคนเนี่ยเสียงรถหลายแน่ โอ้ยยากหลายกระถือขึ้นไปรถก็ได้ย่างดูปะเนี่ย อันนี้ย่างดูปะนี่นะถือไปรถ บ่เอาจ้ามีอยู่จ้า ปลูกเองอยู่จ้า แตงโมรถขายแตงโม เอาแตงโมมาแช่ไหมคุณ เอาแช่น้ำเย็นเนาะ พี่น้องคะขอปิดไลฟ์ซ้ำนี้ก่อนนะคะไลฟ์ไปแล้วสิบห้านาทีนะคะ ปิดมองใดละบัดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอไปล้างอ้อยก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้ำเบิงไล่ไล่มันจะเซฟอยู่ค่ะ พี่น้องไปเบิงในคลิปเอานะคะ เดี๋ยวมันจะมันจะเซฟเป็นคลิปอยู่พี่น้องกลับไปเบิงในคลิปเอาให้ไล่ให้เบิงสดๆบ่มีการตัดต่อนะคะ พ้อกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดี